ก็กำลังจะถวายข้าวพระพุทธกันอยู่ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้มันก็เป็นมุมแคบๆ ช่างภาพก็ถ่ายภาพไม่ได้ระหว่างอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วพระครูท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้ ท่านก็เลยบอกว่าให้เอากล้องมาหน่อย จะช่วยถ่ายให้
น้องยุยี่ช่วยเล่าเหตุการณ์เมื่อวานหน่อยครับว่าเรากำลังทำถือพิอะไรกันอยู่ตอนนั้น
ก็กำลังจะถวายข้าวพระพุทธกันอยู่ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้มันก็เป็นมุมแคบๆ ช่างภาพก็ถ่ายภาพไม่ได้ระหว่างอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วพระครูท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้ ท่านก็เลยบอกว่าให้เอากล้องมาหน่อย จะช่วยถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วงงไหมว่าเฮ้ยจอ
ก็งงอยู่ค่ะพี่แบบก็เราก็ถือ ภาชนะอาหารอยู่ภัตตาหารอยู่เสร็จแล้วทีนี้ท่านก็โอเคเอามาถ่ายแล้วก็
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะ แบบ เนี่ยเป็นอย่างนี้ท่านจะเมตตาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ถ่ายเสร็จแล้วค่ะท่านก็ถ่ายให้สองรูปแค่นั้นแหละค่ะ
อืม อ๋อสองลูก
ช่างกล้องก็เลยแบบว่าถ่ายภาพเก็บไว้ว่าเป็นที่ระลึกว่าพระแบบท่านเมตตาเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อ อืม แล้วอย่างตอนที่ท่านถ่ายท่านพูดอะไรกับเราไหม
ท่านก็พูดว่าให้ขยับหากันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหามุมให้หน่อยแบบใกล้ๆตรงนี้จะได้สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหามุมให้ อืม แล้วท่านเคยถ่ายที่เราเคยรู้มาท่านเคยไปถ่ายให้คนอื่น
ไม่เลยค่ะพี่เท่าที่หนูรู้นะคะแล้วก็คือแบบทางที่บ้านกับพระคุณท่านเนี่ยสนิทกันแบบหนูเนี่ยตั้งแต่เด็กๆท่านก็เลยค่อนข้างจะสนิทแล้วก็
อืม การว่าการที่ท่านถ่ายรูปให้เราคู่บ่าวสาวเรามองว่าเป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคลมากค่ะแล้วก็แบบดีใจค่ะ
อืม อ่า
ก็เห็นแบบมีคนแชร์เยอะแยะเลยก็เลยแบบว่า
ก็ชื่นชมกันเยอะ
ใช่ค่ะก็มันก็น่ารักดีเนาะแต่ตอนแรกก็กลัวว่าคนจะมองเป็นมุมอื่นเหมือนกันใช่ค่ะท่านน่ะชอบแบบชอบถ่ายรูปมีกล้องเป็นส่วนตัวของท่านเวลาไปงานไปอะไรอย่างนี้แต่คือว่าถ้าจะสนิทแบบให้มาถ่ายอย่างนี้ค่อนข้างจะน้อยค่ะพี่อาจจะบางทีไม่มีเลยไม่เคยเห็นเลย
อ่าน่ารัก ในอีกแบบหนึ่ง อ๋อแต่เราก็รู้สึกดีใจ
ใช่ ดีใจมาก
ในส่วนของเจ้าบ่าวเป็นไงครับพี่เห็น
ครับ
พระครูถ่ายภาพให้เขา ดีใจไหม
ดีใจครับ
อืมเรามองว่าไงอาการที่ท่านถ่ายให้ ครับไม่เคยเห็นมาก
ก็ ไม่เคยเห็นครับเพราะว่าครับ
อ๋อ มีอะไรอยากจะบอกทางโซเชียลไหมเพราะเขาก็มองว่าการแต่งงานมีพระถ่ายรูปให้ดูแบบน่ารักมุ้งมิ้งกันดีอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่แบบสำหรับคนที่แชร์แล้วก็มันก็เป็นภาพหนึ่งอีกน่ารักแล้วอีกอย่างเนี่ยตอนนี้คือกระแสดราม่าเรื่องแต่งงานมันมีเยอะแยะไงพี่แล้วคืองานแต่งของเราก็คือแบบพอได้มีมุมแบบนี้ออกมามันก็ทำให้คนแบบอารมณ์ดีหรืออ่านแล้วก็แบบมีความสุขกันอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเป็นข่าวที่น่ารักแล้วก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะพี่ไม่คิดว่าพี่จะมาได้เอาข่าวเอาอะไรเลย
ไม่เครียดไม่อะไร